สวัสดีค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆเตรียมแบบฝึกหัดวิชาประวัติศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมาได้เลยนะคะ วันนี้เราจะเรียนในหน้าที่ 8 และทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 9 ค่ะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ หน้าที่ 8 นะคะ ช่วงเวลา เวลาเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของคนเรา ในสมัยก่อน คนเรารู้จักช่วงเวลาเพียงกลางวันและกลางคืน ต่อมาเมื่อชีวิตประจำวันของคนเรามีความสลับซับซ้อนมากขึ้น จึงมีการกำหนดช่วงเวลาต่างๆเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ ตอนเช้าเป็นช่วงเวลาที่เกิดขึ้นในเวลาเช้า เรียกว่าเกิดขึ้นตอนเช้า ตัวอย่างนะคะ ตอนเช้าเธอกินอะไรจ๊ะ ฉันกินโจ๊กจ้ะ วันนี้ เป็นช่วงเวลาที่เกิดขึ้นในเวลานี้ หรือในปัจจุบันค่ะ ตัวอย่างนะคะ วันนี้หนูช่วยพาคนแก่ข้ามถนนด้วยค่ะ เก่งมากจ้ะลูก ตอนเย็นเป็นช่วงเวลาที่เกิดขึ้นในเวลาเย็น เรียกว่าเกิดขึ้นตอนเย็น ตัวอย่างนะคะ ตอนเย็นเธอกลับบ้านกับใคร พ่อแม่จะมารับผมครับ สรุปเรื่องช่วงเวลาที่เราเรียนวันนี้นะคะ ตอนเช้าเป็นช่วงเวลาที่เกิดขึ้นในเวลาเช้า วันนี้เป็นช่วงเวลาที่เกิดขึ้นในเวลานี้ หรือในปัจจุบันค่ะ และตอนเย็น ตอนเย็นเป็นช่วงเวลาที่เกิดขึ้นในเวลาเย็นค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องช่วงเวลาไปแล้ว เรามาทำกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ที่ 2 คำชี้แจงบอกว่า แต่งประโยคโดยใช้คำว่า ตอนเช้า วันนี้ ตอนเย็น มา2ประโยค ก็คือให้เด็กๆแต่งประโยค โดยใช้คำว่าตอนเช้า2ประโยค วันนี้2ประโยค และตอนเย็น2ประโยคค่ะ คุณครูจะทำเป็นตัวอย่างเพื่อเป็นแนวทางในการตอบคำถามให้กับเด็กๆดูนะคะ ก่อนอื่นเลยให้เด็กๆสังเกตว่าบรรทัดมีความกว้าง เมื่อบรรทัดมีความกว้างเราจะต้องสร้างเส้นขึ้นมา1เส้น เพื่อจะได้เขียนหนังสือได้ตรงและสวยค่ะ ในข้อ1นะคะ คุณครูจะแต่งประโยค โดยใช้คำว่าตอนเช้า ข้อ1คุณครูแต่งประโยคว่า ฉันดื่มนมในตอนเช้า มาอ่านประโยคในข้อ1ไปพร้อมๆกันนะคะ ฉันดื่มนมในตอนเช้า ในข้อ2คุณครูก็จะแต่งประโยคที่ใช้คำว่าตอนเช้าอีกหนึ่งประโยคนะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องสร้างเส้นขึ้นมา1เส้น ในข้อ2คุณครูแต่งประโยคว่า ในตอนเช้าฉันตื่นนอน เวลา6โมงเช้า ในข้อ3คุณครูจะแต่งประโยคโดยใช้คำว่าวันนี้นะคะ ข้อ3คุณครูแต่งประโยคได้ว่า วันนี้เป็นวันอังคารค่ะ ในข้อ4คุณครูจะแต่งประโยคโดยใช้คำว่า วันนี้นะคะ วันนี้พ่อแม่พาฉันไปหาคุณตา ในข้อ5คุณครูจะแต่งประโยคโดยใช้คำว่าตอนเย็นนะคะ ฉันรดน้ำต้นไม้ในตอนเย็น และข้อ6นะคะ คุณครูจะแต่งประโยคโดยใช้คำว่าตอนเย็นอีกหนึ่งประโยคนะคะ ตอนเย็นฉันดูการ์ตูน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มาต่อที่ข้อ2กันเลยค่ะ ข้อ 2 วาดภาพกิจกรรมที่ปฏิบัติในตอนเช้าและตอนเย็น แล้วเขียนอธิบายสั้นๆ เด็กๆจะวาดภาพหรือจะติดภาพก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกของผู้ปกครองและเด็กๆเลยค่ะ ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะ จะให้วาดภาพหรือติดภาพในกิจกรรมตอนเช้าค่ะ ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะ จะให้วาดภาพหรือติดภาพในตอนเย็นค่ะ เรามาดูกิจกรรมในตอนเช้ากันก่อนนะคะ คุณครูจะทำเป็นตัวอย่างเพื่อเป็นแนวทางในการตอบคำถามให้กับเด็กๆค่ะ ภาพในตอนเช้านะคะ คุณครูเขียนอธิบายสั้นๆว่า ตอนเช้าฉันตื่นนอนเวลา 6 โมงเช้า ภาพตอนเย็นนะคะ คุณครูเขียนอธิบายสั้นๆว่า ตอนเย็นฉันช่วยแม่ล้างจาน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มอบหมายงานในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดวิชาประวัติศาสตร์ หน้า 9 ค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว ให้ผู้ปกครองช่วยถ่ายรูป ส่งงานในกลุ่มไลน์ห้องเรียนของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย